ล่าสุดเป็นแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องประเทศไทยของจริงของแท้นะครับ ประเทศที่ น้ำไหลไพสว่างภาพจริงไม่ใช่ AI นะครับชาวต่างชาติ หลายพันหลายหมื่นคนนะครับอยากมาสัมผัสอยากมาชมความสวยความงามของเมืองไทยมาเป็นทีมเลยครับอินโดนีเซียเข้าไทย ถูกใจมาเมืองไทยครั้งแรกถ่ายรูปยกใหญ่แน่นอนนะครับคนไทยไม่เคยจำแนกชนชั้นนะครับจำแนกเชื้อชาตินะครับใครมาก็ ยินดีต้อนรับ ทำให้ภาพบรรยากาศเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้นะครับน้ำไหลไฟสว่าง สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง FC บ่าวกิแหล่ง channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวกิแหล่งก็อยู่ที่เอเชียทริกเด้อนะครับพี่น้องที่มาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆรับชมนำกันนะครับหรือว่าอัปเดตให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับชมนำกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็ถ่ายทำตอนกลางคืนของวัน เสาร์ที่ 7 กันยายน 2567 ก็เห็นได้วันนี้สถานที่ท่องเที่ยวเอเชียทริกนะครับ ตรงข้างโกดังฮกกะคลึกคลักมากๆตรงนี้มีน้ำพุให้ ชาวต่างชาติมาชมนะครับผู้ใดเดินผ่านต้องถ่ายรูปยกใหญ่แล้วครับ บ่าวแหล่งจะไปอัปเดตความสวยความงามของท่าเรือเอเชียทริกว่าวันนี้นักท่องเที่ยวจะมาเยอะไหมนะครับจะมาเยอะเหมือนเดิมบ่หลังจากที่ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝน ชาวต่างชาติยังคงชื่นชอบ เมืองไทยเหมือนเดิมบ่แบบนี้นะครับ ให้ไปเบิ่งนำกันนะครับบอกที่หลังจะพาพี่ๆนะครับเดินไปที่ ชิงช้าสวรรค์นะครับขนาดใหญ่เลยนะครับสูงเทียบตึก10ชั้นนะครับตรงนี้คนเดิน เยอะนะครับซอยนี้เอเชียที่ก็เป็นร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว ตอนกลางคืนเน้อนะครับ ตอนกลางคืนมาจะสวยนะครับช่วงเย็นนะครับ เบิ่งครับ อ๋อ ร้านอาหารแต่ละร้านคนเต็มเลยข้างในเอเชียทริก เยอะจริงกับพี่ๆทุกท่านบางคนถ่ายรูปยกใหญ่เข้ามาข้างใน จุดนี้ก็เป็นจุดบริการขายตั๋วเรือนะครับ นานๆที่บ่าวกิแหล่งจะพาเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่มาเอเชียทิกแล้ว ผมจะพาพี่ๆทุกคนเข้ามาจุดนี้ จุดไปขายเรือแต่ละลำนะครับ จุดขายตั๋วเรือนะครับพี่น้องจำหน่ายตั๋วเรือ นี่ก็เป็นนะครับเจ้าพระยาปรินเซสนะครับเห็นบ่นะครับพี่น้อง เรือแต่ละลำนั่นก็เป็นนะครับ ยุทธสยามโบโอ้โห อันนี้ก็เป็นวีว่าอาลังคาคูส เวลาคูส แล้วก็เป็นวิส ไวออคิสนะครับ แต่ละบูธนะครับจุดตรงนี้ ผู้คนหนาแน่นมากๆนะครับที่จะมาซื้อตั๋วเรือดินเนอร์แต่ละลำยามค่ำคืนไปชมความงาม ของแม่น้ำเจ้าพระยาชมความเจริญของประเทศไทย เห็นบ่ครับ ข้างในหลั่งไหลนะครับก็มีขายสินค้า หลายแนวเลยนะครับ เข้าไปเบิ่งข้างนอกจุดชมวิวว่าวันนี้จะคึกคักขนาดใดนะครับ ผู้ใดก็ติดใจเมืองไทยนะครับมาเที่ยวแล้วรู้สึกปลอดภัย สำคัญนะครับประเทศไทยไม่มีโจรแน่นอนนะครับพี่น้อง ของเหี่ยของหายมาเมืองไทยได้คืนนะครับ ป๊อดช่วงเวลาวันเสาร์ครับกลายเป็นแบบนี้แล้วเอเชียทิก นี่คือจุดที่บ่าวกิแหล่งเดินมาเมื่อกี้นะครับก็เป็นจุดที่ว่า จำหน่ายตั๋วเรือดินเนอร์แต่ละ ลำนะครับ ชาวต่างชาติก็ซื้อตั๋วออกมาหมดแล้วนะครับ คนไทยก็หลายเด้อนะครับสำหรับค่ำคืนของวันเสาร์นะครับเบิ่ง ป๊อดตัวนักท่องเที่ยวเมืองไทยเดินสวนสวยกันไปมานะครับ บ่าวกิแหล่งจะไปอัปเดตนะครับตรงนั้นเดินจากตรงนั้นแล้วก็พามาเดินตรงนี้นะครับ กลับไปว่าจะคึกคักนั่นไหนนะครับก็สังเกตนะครับ วันนี้ตรงที่จุดชมวิวเอเชียทิกนะครับกลายเป็นแบบนี้เลย นักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ ขนาดฤดูฝนนะครับ ประเทศไทยมีประเทศเดียวนี่แหละครับพี่น้อง ที่ไม่มีคำว่า low season นะครับ มีแต่ high season ทั้งนั้นนะครับจุดนี้คือ ยังไม่เยอะเท่าไหร่เด้อนะครับจุดแน่นหนามีอีกข้างหลังบอกกี่แหล่งเดี๋ยวจะอัปเดตอีกรอบนะครับ แต่ก็เริ่มเต็มแล้วนะครับสำหรับเอเชียทิกวันนี้กำลังหลั่งไหลออกมาแต่ละโกดังโกดังนะครับ เบิ่งครับพี่น้อง คนไทยไม่จำแนกชนชั้นนะครับ ไม่ว่าจะมาสัญชาติใดคนไทยก็ยินดีต้อนรับเด้อนะครับ เบิ่ง มุสลิมก็หลายนะครับ พี่น้องมาวันนี้ใส่หมวกใส่คุปนะครับ เต็มหมดเลยท่าเรือเอเชียทิก เยอะจริงครับพี่ๆทุกท่านนี่คือนะครับ ล่อเรือแต่ละลำนะครับเต็มหมดเลย เบิ่งครับพี่ๆทุกท่านวันนี้บอกกันเลย ขนาดช่วงฤดูฝนนะครับนักท่องเที่ยวยังล้นหลามนะครับแต่ว่ามาเมืองไทยนะครับ ก่อนจะลงเรือเพิ่นจะต่อแถวเป็นระเบียบวินัยนะครับมองไปจุดนี้เป็นจุดชมวิวยามค่ำคืนที่มีแสงไฟสวยมากๆนะครับ โอ้โห ถ้าไปมาเอเชียทิกพลาดไม่ได้นะครับจุดนี้จะเห็นแบบ สวยจริงๆนะครับพี่น้องสัญลักษณ์ของเอเชียทิก ป้ายสวยงามจริงๆนะครับกลางคืนเมืองไทย ศรีวิไลแบบนี้นะครับหลายคนแค่มาชมวิวนะครับ เดินผ่านก็ยังมีความสุขแล้วจุดนี้รู้สึกผ่อนคลายมากๆนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาอากาศเย็นสบายเย็นสบายนะครับเพิ่ง ประกอบไปด้วยกับแผงไฟ สีเหลืองอร่ามของแต่ละห้างห้านนะครับ แต่ละโกดังของเอเชียทิกนะครับ จะได้เห็นแสงไฟแบบสวยๆมากๆนะครับ โอ้โหนักเรียนไทยมาเป็นทีมครับ คนไทยก็อดใจไม่ไหวนะครับเห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวหลายนะครับก็ ถ่ายรูปยกใหญ่มาเที่ยวเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้นะครับ หลายสัญชาติมากๆครับวันนี้นักท่องเที่ยวเมืองไทย เมื่อกี้ก็แกว่งกล้องวุดวัดหน่อยนะครับพี่ๆเพราะว่าคนมันเยอะนะครับเบิ่งทางนี้ อ๋อ เยอะจริงครับ ล่าสุดกลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับเอเชียทิกวันนี้ เพราะคนไทยไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยวนะครับพี่น้องเพราะมาเมืองไทยแล้วมีความสุขนะครับ เอเชียทิกวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นมุสลิมมาเป็นทีมนะครับพี่น้อง ก็แหล่งสังเกตเห็นมุสลิมเยอะมากๆน่าจะเป็นชาวอินโดนีเซียนะครับ จุดนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปที่ว่าสวยมากๆนะครับเพราะว่าได้เห็น มุมของเอเชียทิกนะครับ มุมของชิงช้าสวรรค์ที่สวยๆนะครับ อ๋อ กำลังหลั่งไหลมา แต่ว่าจุดนี้เพิ่นบ่ให้คนเดินนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นแผนที่ เพิ่นบ่ให้คนเข้าไปเหยียบนะครับ ทางจุดขายตัวเรือดินเนอร์บอกมาเลยนะครับ ทยอยออกมาเป็นแบบนี้แล้ว ทางนี้ก็เยอะนะครับ กำลังต่อแถวลงกำลังหลั่งไหลมายังเยอะเหมือนเดิมยังปังเหมือนเดิมครับพี่ๆทุกท่านเบิ่ง เอเชียทิก ไฟเรืองแสงสวยงามจริงๆนะครับ เบิ่งครับพี่ๆทุกท่านเผลอแป๊บเดียวเมื่อเรือมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ คนเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับพี่น้องตรงนี้บอกกันเลยเต็มแล้วเต็มแล้วนะครับเผลอแป๊บเดียว เยอะเกินเลเวล ชาวต่างชาติกำลังหลั่งไหลทยอยกันมานะครับจุดนี้ แน่นมากตอนนี้นะครับ บางข้างๆบ่าวกิแหล่งทยอยมาแล้วทยอยมาแล้ว มาเรื่อยๆป๊อเตอล่าสุดนะครับพี่น้อง เมื่อเรือมาทำให้กลายเป็นแบบนี้นะครับ โอ้โห ความอลังการในการต้อนรับของ เรือลำนี้นะครับ โอ้โห เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับพี่น้องประเทศที่ น้ำไหลไฟสว่างของแท้ของจริงไม่ใช่ AI นะครับชาวต่างชาติเยอะแยะมากมายอยากมาสัมผัสอยากมาเบิ่งเมืองครับแต่ละวัน โอ้โห หลั่งไหลกันมาแบบนี้เลยนะครับ สุดยอดในการต้อนรับนะครับพี่น้องน่าจะมีการ แสดงโขนบนเรือเด้อลำนี้นะครับแต่บ่าวกิแหล่ง บ่ได้ซูมนะครับพี่น้องคลิปนี้ เพราะว่าบ่ได้ บ่าวกิแหล่งเปิดโหมดกลางคืนนะครับซูมบ่ได้ อ๋อ ล่าสุดนักท่องเที่ยวเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้ จุดนี้เพิ่นจะส่งพื้นที่ว่างไว้นะครับ บ่ให้คนมาแออัดกันหลายนะครับ เบิ่งครับ อ๋อ เธอมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับ พี่น้องต่อแถวกันมาเรื่อยๆนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับผม จัดแถวเป็นระเบียบดีมากนะครับ ประมาณ 300 เมตรนะครับพี่น้อง จุดต่อแถวตรงนี้บอกไว้เลย เพียบจริงๆนะครับ เยอะจริงๆนะครับ หลังจาก 1 ทุ่มคนจะมารวมตัวกันแบบนี้นะครับ เยอะมากๆ นักท่องเที่ยวเมืองไทย เห็นบ่ หลั่งไหลออกมาเรื่อยๆ อ๋อ ปังไม่แผ่วของจริง ล่าสุดเป็นแบบนี้แล้วนะครับพี่น้อง ประเทศไทยของจริงของแท้นะครับ ประเทศที่ น้ำไหลไฟสว่าง ภาพจริงไม่ใช่ AI นะครับชาวต่างชาติ หลายพันหลายหมื่นคนนะครับ อยากมาสัมผัส อยากมาชมความสวยความงามของเมืองไทย อยากไปเบิ่ง ความเจริญนะครับล่องเรือชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยายามค่ำคืนนะครับ กลายเป็นแบบนี้แล้วนะครับพี่น้องเมืองไทยไม่ใช่ AI เด้อนะครับ ออกไปแล้วสำหรับเรือดินเนอร์อีกหนึ่งลำนะครับ เบิ่ง ป๊อด ก็ยังต่อแถวกันอีก วันนี้บอกไว้เลย เยอะจริงนะครับพี่ๆทุกท่านเบิ่ง จุดนี้ กลายเป็นแบบนี้แล้ว เบิ่งครับพี่ๆทุกท่าน โอ้ ของจริงของแท้เมืองไทยนะครับ หลั่งไหลกันไปแล้วนะครับสำหรับเรือ Royal Galaxy วันนี้เอเชียทิก บูมมากๆนะครับ โอ้แต่ยังยืนรอกะหลายนะครับ พี่น้องเอ้ยสาบลาบซอนรอน กลายเป็นแบบนี้แล้วเอเชียทิกเมืองไทยนะครับ เบิ่ง โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ แบบนี้ใครจะสู้ไหวนะครับ เบิ่ง อ๋อแต่มาวันเดียว นับแสน Royal Galaxy ลำใหญ่มากๆนะครับพี่ๆทุกท่าน ของจริงของแท้ ใครมาก็ติดใจเลยบอกต่อทำให้นะครับนักท่องเที่ยวเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้บ่าวแหล่งก็จะรีวิวออกไปข้างนอกว่าจะเป็นเท่าใดนะครับ กลับเข้าไปอีกครั้งนั่นอีกนะครับพาเดินอีกรอบนะครับพี่ๆทุกท่านครับ หลังจากที่เรือมาก็เป็นแบบนี้คนไทยก็มีระเบียบวินัยมากๆนะครับในการนำลูกเรือลงนะครับพี่น้องตรวจสอบแบบนี้ โอ้โห อยากให้ลุงทางบ้านมาสัมผัสประเทศที่น้ำไหลไฟสว่างของแท้นะครับ มานั่งเรือเห็นความเจริญเมืองไทยจะได้ตาสว่างเสียที จะได้เลิกบ่นประเทศไทยว่ายังไม่เจริญนะครับพี่น้อง เพราะว่าเมืองไทยเจริญไปไกลแล้วนะครับ ขนาดชาวต่างชาติหลายสัญชาติมากๆนะครับ แต่ละวันมาเที่ยวเมืองไทยเบิ่งต่อแถวเป็น 300 เมตรนะครับ จุดตรงนี้เยอะแยะมากมายจริงๆนะครับ โอ้โห ท่องเที่ยวเมืองไทยนะครับ อ๋อ เบิ่ง หลั่งไหลกันไปแล้ว หลั่งไหลกันไปแล้วครับ ตามร้านอาหารก็เต็มนะครับ นักท่องเที่ยวเมืองไทย จุดนี้แน่นมากๆ คนเดินหลายนะครับ บ่าวกิแหล่งก็ซ่อนกล้องอยู่นะครับพี่น้อง วืดวัดวืดวัด ถ่ายอาจจะไม่สวยเท่าไหร่เด้อ ค่ำคืนนี้นะครับ เยอะครับพี่น้อง อินโดนีเซียมาหลายนะครับ เบิ่ง อ๋อ เมื่อชาวอินโดนีเซียมาเมืองไทยเป็นทีมนะครับพี่น้อง น่าจะเหมาเรือลำใหญ่เลยเด้อนะครับ วันนี้เบิ่ง มาเป็นทีมเลยครับ อินโดนีเซียเข้าไทยหลายรองจากเวียดนามแล้วนะครับ บ่าวกิแหล่งสังเกตเบิ่งนักท่องเที่ยวตรงนี้เด้อนะครับ ข้อมูลแม่นกะบ่แน่ใจนะครับ แต่ว่าบ่าวกิแหล่งเห็นนะครับ น่าจะเยอะเกือบเท่าเวียดนามไปเลยนะครับ อินโดนีเซียถูกใจมาเมืองไทยครั้งแรก ถ่ายรูปยกใหญ่แน่นอนนะครับ คนไทยไม่เคยจำแนกชนชาตินะครับ จำแนกเชื้อชาตินะครับ ใครมาก็ยินดีต้อนรับ ทำให้ภาพบรรยากาศเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้นะครับ น้ำไหลไฟสว่าง ไผก็อยากมาเบิ่ง อยากมาชมนะครับ ล่าสุดคลึกคลักเอเชียทีคนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ค่ำคืนนี้กะบ่มีหยังหลายนะครับ พี่ๆทุกท่าน บ่าวกิแหล่งกะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวที่เอเชียทีคให้พี่ๆได้รับชมส่ำนี้นะครับ ก็เห็นได้นะครับ ต่อแถวลงเรือดินเนอร์ยกใหญ่นะครับ ไปนำหลายลำแล้วนะครับ สามสี่ลำแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมนะครับ พี่ๆทุกท่านกดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไป สำคัญนะครับ พี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้ สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการโพสต์แชร์ออกไป ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ